คนที่อยากมีลูกมากมากเนี่ย มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ที่มา มาทำให้ไม่มีอะค่ะ แต่คนที่ไม่อยากมีก็กลับมีง่ายเสียอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นไหมคุณหมอ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันยังไงกันแน่เนี่ย ให้กำลังใจคนที่อยากมีลูกหน่อยค่ะค่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆเลยค่ะ ก็มี มีเคล็ดลับอันนึงของคนที่ไม่อยากมีลูก คือไม่คิดจะมีลูก ก็คือการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องสนุกนะคะ
อืม
ก็เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเป็นเรื่องสนุก และไม่ใช่หน้าที่ที่จะมีเพศสัมพันธ์ อันเนี้ยมักจะท้อง
เออ
อันนี้เราก็จะต้อง
<chuckles>
ข้อหนึ่งก็คือชลีเสนอว่า โอ้ คุณไปเที่ยวสินะคะเออ
อา
ไปเที่ยวกัน ปัญหาของคนที่อยากมีลูกคือหนึ่งพร้อมแล้ว มีหน้าที่การงาน
ค่ะ
และข้อที่สองคือหน้าที่การงานเขาเนี่ยถ้าเขามีรับผิดชอบเยอะนะคะ ก็เคร่งเครียดเหน็ดเหนื่อยนะคะ
อืม
แล้วก็พร้อม พร้อมเงินพร้อมทองนะคะส่วนคนที่ไม่อยากมีลูก
อืม
โอ้ สนุกสนาน ไม่ ไม่มีงานทำก็มีนะคะ ไม่ ไม่ได้ว่านะคะ ก็คือท่องเที่ยวกันก็ท้อง ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนจากอารมณ์คนที่มีหน้าที่การงานเป็นคนว่างงานบ้างนะคะ ไปเที่ยวกันบ้าง
<chuckles> ค่ะ
จะได้มีน้องเหนือน้องโตเกียวน้องซิดนีย์อะไรมานะคะ
<chuckles> เออ
อันนี้ก็แต่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีผู้มีบุตรยากเรียกว่าก้าวหน้ามากๆ
อืมๆ
ถ้าไม่สามารถมีได้ตามธรรมชาติก็สามารถใช้ใช้เทคโนโลยี พบว่าหลาย หลายคู่ตลกมากเลย ก็คือจ่ายเงินทำเด็กหลอดแก้ว
ค่ะ
ทำแล้วสองครั้งไม่ท้อง เลิกทำท้องเลย
อาอาจจะเป็นเกี่ยวกับความเครียดด้วยส่วนหนึ่งเนาะ <chuckles>
อ่า เจอตั้งหลายเคสเลยนะคะ ฉะนั้นก็สรุปว่า
ค่ะ
วิธีท้องก็คือเราต้องไม่เครียดนะคะ ต้อง
อืม
ถือว่าไม่ใช่หน้าที่สนุกสนานไปนะคะ แล้วก็ถ้ากำหนดแล้วปล่อยมากันปีนึงไม่ท้องก็พบแพทย์เลยได้เลยนะคะ ก็หาตังค์ไว้เยอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าจะทำเทคโนโลยี
<laughs>
ผู้มีบุตรยากค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร